ล้านหกสี่สิบห้าพัน
ล้านหกแสน
สี่สิบห้าพัน
สี่สิบห้าพัน
อืมมันมีท่อแปดอันฝาอัดสองอันราคาเดียวกัน
แม่น ท่อท่อนี่
แปดอัน
ท่อนี่
อันหนึ่งแสนหก
บ่ความสูงเท่าไหร่ก็
บนสูงอ่าเมตรหนึ่ง
แมตรหนึ่งฮอดเมตรบ่บ่แม่นห้าสิบบ่
บ่แม่นแปดสิบบ่เนาะ
ห้าสิบได้ความสูง
บ่ <laughs> เฮาก็บ่ฮู้เนาะเฮาก็ลืมแท้
<laughs> เออแต่ว่าแต่ว่าความกว้างน่ะเมตรหนึ่งแม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
ความกว้างเมตรหนึ่งแต่ว่าความสูงห้าสิบ
แม่น
อ๋อโดยโดยโดยอ่าแปดท่อน
แม่น แปดอัน
แม่น
แปดทอนกับผ้าสองอันเป็นสิบ
แล้วก็พอดีเป็นสิบราคาเดียวกันเลยแม่นบ่
ราคาเดียวกัน
โอเค
จักหน้อย
โดยโดยโดย
นี่เนาะท่อแปดอันผ้าอัดสองอันก็งออันหนึ่งแม่นเนาะอืมเอาขอบอกขอบใจหลายๆเนาะโดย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 
โดย โดย <laughs> ขอบใจคือกันเด้อแปดท่อนพี่น้องเอ้ยนี่แปดท่อนเพราะว่าสามท่อนมันก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะพอดีเพียงอ่าเพียงหน้าผากพี่น้องเอ้ยเนาะสามท่อนตั้งต่อขึ้นไปแต่ว่าสี่ท่อนก็พอดียื่นมือเลยสูงพี่น้องเอ้ยท้องฟ้าแจ่มใสพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะเปิดโปร่งแดดจางปางพี่น้องเอ้ยอ่าโตเนาะอ่าเริ่มแดดออกแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะหลายผู้หลายคนก็สิเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแหละพี่น้องเอ้ยเนาะให้เพิ่นแดดจักเดือนหนึ่งนี่เด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยอ่าให้ถนนหนทางทางแห้งเนาะหลายผู้หลายคนก็เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเสอะตะพึดตะพือพี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs> เอาพี่น้องเอ้ยเนาะพบพ้อกันอยู่ที่หน้าร้านเนาะอ่าจักเพิ่นชื่อหยังแหละบ่แสนบ่ฮู้ชื่อเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะหน้าร้านสั่งเครื่องอุปกรณ์ก่อสร้างอ่าหลายแบบหลายแนวครบทุกวงจรพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีว่ามื้อนี้ทางบ่แสนก็หลังจากที่มาเนาะหลังจากที่มาแต่บ้านของเอื้อยป๊อกพี่น้องเอ้ยเนาะก็พอดีมุ่งหน้าลงมาทางนี้เนาะสิเข้าไปหาน้องดาวพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสิสั่งท่อห้องน้ำไปให้เพิ่นก่อนเพราะว่ามันแดดเนาะเพราะมันแดดๆหั้นนะพี่น้องเอ้ยให้พอพรมถนนหนทางสะดวกสบายเนาะสิสั่งท่อห้องน้ำไปให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีเบิดสุผู้สุคนเบิดทุกท่านเนาะอ่าพบพ้อกับช่องบ่แสนคือเก่าแวะสั่งท่อซะก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าท่อไปให้น้องดาวแดดๆพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้เราก็เดี๋ยวจอดรถอยู่หน้าร้านเพิ่นแล้วท่อหลายพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ มีทุกแบบทุกขนาด พี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อโธ่หลายอีหลีนี่พี่น้องเอ้ยพวกนี้ เดี๋ยวจะไปถามมันก่อนว่าท่อหนึ่งเท่าใดพี่น้องเอ้ย อ่าบางเทื่อบางทีก็อ่าลงหมาดคอนำก็มีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเป็นหวัดกำลังเซามื้อหนึ่งนี่พี่น้องเอ้ยบางเทื่อมัน <coughs> คันๆคออะนะ
สบายดีเนาะ
โดยสบายดีสบายดีเอ้ย
เลย
เออ
นั่งเลย
สิไปทันอยู่บ่น้อมื้อนี้เนาะ
ใบใบหยัง
อ่า ท่อ
ใบ
ท่อ
อ๋อจักอัน
อ่า แปด
แปดอัน
แปดแต่กับผาพอดีเป็นสิบ
ผ้าสองอันผู้นี้เป็นสิบ
โดย
อืมอันมีหยังอีก
แล้วก็ของเอาเอาเอาของงออีกอันหนึ่ง
หมด เอาก็งออีกอันหนึ่งเออ
โดย
เออสมมุติเป็นมื้ออื่นบ่ได้เป็นมื้อนี้จักหน่อยเจ้าท่าได้บ่
มื้อ โดนบ่
อืมประมาณชั่วโมงปลาย
เอา ชั่วโมงปลาย
แม่นแหละ
พอดีค่ำเลย
ผู้ดีคำแบบว่าย้อนยามเพิ่นยังมาแต่
ฮะ
สวรรค์มาแล้วแล้วเพิ่นเอาขึ้นให้เลย
เออแปลว่ามันต้องใช้รถแม่นบ่ตัวนี้รถยุก
แม่น
รถยุกขึ้นเนาะ
แม่น
เออให้คือเป็นปูนเป็นหยังเอาไปเลย
เอาไปเลยปูนเอาลายบ่
<laughs> บ่ถ้าสมมุติว่าเป็นปูนเป็นหยังมันมันเอาไปให้ได้ตอนนี้เลย
แม่นสมมุติถ้า
อ๋อ
เป็นมื้ออื่นก็บ่เป็นบ่บ่ได้บ่มื้ออื่นจะบ่มา
มื้ออื่นบ่ มื้ออื่นนี่ก็ บ่รู้ว่าสิได้เข้ามาจักโมงบัดนี้
อืมได้อยู่ดอกค่ำๆถ้าค่ำๆหน่อยหนึ่งได้ปะ
อืมได้ได้ได้
อืมค่ำเนาะ
อ่าได้อยู่เนาะ
เออ จะน้อยเบิ่งเฮาสิโทรหาผัวข้อยก่อนเบิ่งว่า
อ่าโทรเช็กเบิ่งดูซั้นเนาะ
แม่น จำมีเบอร์บ่
ไล่เบิ่งดูหั้นไล่เลย อ่าเช็กบิลเลย
แม่นอันหนึ่งเอ่อผู้ดีเป็นล้านหก
อ่า
ล้านหกบวกใส่อันกงสี่สิบห้า ล้านหกสี่สิบห้าพัน
ล้านหกแสน
สี่สิบห้าพัน
สี่สิบห้าพัน
อืมมันมีถอบแปดอันฝาอัดสองอันราคาเดียวกัน
แม่น ท่อท่อนี่
แปดอัน
ท่อนี่
อันหนึ่งแสนหก
บ่ความสูงเท่าใดเกาะ
บนสูงอ่า เมตรหนึ่ง
เมตรหนึ่งฮอดเมตรบ่บ่แม่นห้าสิบบ่
บ่แม่นแปดสิบบ่เนาะ
ห้าสิบได้ความสูง
บ่ <laughs> เฮาก็บ่ฮู้เนาะเฮาก็ลืมแท้
<laughs> เออแต่ว่าแต่ว่าความกว้างน่ะเมตรหนึ่งแม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
ความกว้างเมตรหนึ่งแต่ว่าความสูงห้าสิบ
แม่น
อ๋อโดยโดยโดย
แม่น
อ่าแปดท่อน
จะ แปดอัน
แม่น
แปดทอนกับผ้าสองอันเป็นสิบ
แล้วก็พอดีเป็นสิบราคาเดียวกันเลยแม่นบ่
ราคาเดียวกัน
โอเค
จักน้อย
โดยโดย
สี่ห้าหกนี่เนาะหนึ่งล้านหกแสนห้าสิบพันเลย
โดย
แม่นนี่เนาะเงินนี่เนาะทอแปดอันฝาอัดสองอันก็งออันหนึ่งแม่นเนาะอืมเอาขอบอกขอบใจหลายๆเนาะโดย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 
โดย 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 <laughs> ขอบใจคือกันเด้อ
โดยโดยโดย
บ่ได้ไปถ่ายอยู่พุ่นเด้อ
โดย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 
ประมาณชั่วโมงบ่ฮอด
บ่ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่งเพิ่นไปไสเกาะ
โดย ฮะเพิ่นไปสวรรค์
อ๋อ
ยังน้อยเพิ่นมา เนาะ
ไปสวรรค์
เอาขอบใจ
ไปสวรรค์พู้
แม่น
เออ
กำลังมาแล้ว
กำลังมาเนาะ
โดย โดยโดยเอาขอบใจเนาะ
โดยโดยโดยเดี๋ยวว่าแสนไปถ่ายอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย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  โดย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 แม่นแล้วโดย
<laughs> โดยโดย
โดยโดยโดย
อ่ะพี่น้องเอ้ยพามาเบิ่งเอาหนึ่งก่อนประมาณห้าสิบพี่น้องเอ้ยเนาะความสูงแต่ว่าความกว้างนี่เมตรหนึ่งพี่น้องเอ้ยนี่ท่อเพิ่นมีแต่ท่องามๆเนาะอ่าตัวเอาแปดท่อนพี่น้องเอ้ยนี่แปดท่อนเพราะว่าสามท่อนมันก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะพอดีเพียงอ่าเพียงหน้าผากพี่น้องเอ้ยเนาะสามท่อนตั้งต่อขึ้นไปแต่ว่าสี่ท่อนก็พอดียืนมือเลยสูงพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปไปพบพ่อกันอยู่เพื่อนน้องดาวเพิ่นผู้ใดพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็มาฮอดหน้าบ้านเฮือนซานน้องดาวแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดไปสั่งเด้บาดนี้เนาะคือเคลื่อนย้ายแล้วบาดนี้สบายดีเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยเนาะบล็อกเคลื่อนที่แล้วบาดนี้ <laughs> โอ้ย้ายบล็อกใหม่บ่เนาะ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยพูดเนาะย้ายไปไว้เจนั่นเลยบาดนี้ตัวไหนมันแตกมันหยังก็มันเอาลงไปไว้นี่เลยนี่เนาะนี่ถมพอดีเลยพี่น้องเนาะทุบให้มันเพียงกันเลยว้าโตเล็กกันพี่น้องเดี๋ยวเล็กนี่อ่าเหลือพี่น้องเอ้ยอ่าโตไม่ได้ว่าสร้างท่อมาหน่อยเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมาฮอดจักโมงแหละพี่น้องเนาะหรือว่าเสียงรถนี่บ่สบายดีเด้อทางนั้นเด้อ
โดย
<laughs> แล้วล่ะบ่บัดนี้พันหัวแล้วแหละเนาะพักผ่อนก่อนบัดนี้บ่ <laughs> เออคนกับไผนี่เนาะ
ทั้ง ทั้งช่างเพิ่นได้มาขน
ไผก่อสร้าง
โดย
โอ้บ่ใช่มาบ่ทันซ้ำพี่น้องเอ้ยพอสร้างเพิ่นมาขนมื้อนี้บ่
โดย
โอ้เพิ่นมาแต่จักโมงเนาะ
บ่รู้แหละ
เอ้า
แต่น้องบ่ได้อยู่เรือนมื้อนี้
<laughs>
เมือบ้าน
โอ้สร้างเพิ่นมาขนให้
โดย
เออสร้างพุทธพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามาลอยคนมาลอยเฮ็ดเวียกตอนน้องลาบ่อยู่เลยนี่เนาะ
โดย
<laughs> เออเออทรายพี่น้องเอ้ยเนาะยังบ่ทันได้เอาท่อมาก่อนน้องเอ้ย
โดย
เอาท่อมาครบอย่างเรียบร้อยแล้วก็คันว่านั่นก็ว่าสิสั่งทรายมาให้ก่อนบัดนี้พอได้ให้เพิ่นเฮ็ดต่ออีกเนาะ
โดย
อ่ายังได้อยู่พี่น้องเอ้ย ช่างเพิ่นบ่ได้มาเฮ็ดมื้อนี้ติเนาะเป็นจั่งใดเกาะเพิ่นยังบ่นั่นบ่ยังบ่ไคแน่บ่อันพี่น้องเพิ่น
ก็บ่ฮู้แหละต้องเมือบ้านบัดนี้มาแล้วเห็นมันคนบ่กับตอนนั้นเพิ่นยังบ่ได้ก่อ
อืมคือตอนนี้น่ะถ้าว่าอ่าท่อมาแล้วนี่ช่างเพิ่นสิเฮ็ดหยังก่อน
เมื่อถอมาแล้วเพิ่นมีแต่ก็เพิ่นจะได้เงินมาจ้างก็ขุดขุมห้องน้ำนั่นแหละ
อ๋อก็คือว่ามีแนวอื่นเฮ็ดได้ซะคือว่ามีปูนมีหยังมาเฮ็ด
ถ้ามีปูนมีหยังก็สิเทพื้นก่อน
<coughs> มันอยากเทพื้นก่อนแม่นบ่
โดยเทพื้นก่อนก็ได้
เทพื้นแล้วจั่งอ่าจั่งเทเอ้ยจั่งขุดเนาะ
โดย
อืมทางช่างเพิ่นอยากได้เงินอ่าค่าช่างพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นสิเอามาจ้างอันอ่าคนต่ออีกผู้ช่วยเนาะ
โดย โดย
อ่าโดยเอาก็มีแต่ว่ารอเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าทางอ้ายเพิ่นก็ได้คุยได้คุยกันอยู่กับทางทางอ่าทางแม่เนาะหรือว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นก็เพิ่นคุยกันอยู่พี่น้องเอ้ยว่าสิจั่งใดก็ถ้ารอติดตามเบิ่งมันคือว่าสิเทพื้นก่อนบัดบ่มีหยังบ่ทันได้มีเครื่องเนาะน้องเนาะ
โดย
ก็เทบ่ได้คือเก่าพี่น้องเอ้ยอ่าก็เลยได้โจะซะก่อน <laughs> โจะก่อนหั้นแหละเนาะซ้ำเอาเครื่องเอาของมาครบถ้าว่ามาเฮ็ดมาก่อก็ยังมันก็ยังบ่เพิ่นสิจ้างจักคนนั่นน่ะเนาะ
ก็บ่ฮู้นำเพิ่นแหละ
อืมเพราะว่ามันลึกเลยเนาะ
โดย
ขุดลงไปลึกเติบได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าสี่ท่อนนี่พู้รุ่นท่วมหัวพู้นใด
โดย
หรือว่าหรือว่าเราเอาโพมาประมาณเท่าใดสามท่อน่ะสามท่อน่ะมันจะลงเบิดสิบ่
โดยสามท่อเอาลงเบิด
ลงลงจำเลยแต่ว่าท่อตัวที่สี่น่ะแม่น
โดย ท่อตัวสี่น่ะ
ประมาณครึ่ง
เราลงหลุมครึ่งหนึ่งเอาขึ้นเทิงครึ่งหนึ่งท่อที่สี่
อ๋อประมาณนี้เนาะ
ประมาณ
ให้ให้มันให้คือว่าเราสิเอาลงจำเลยน่ะน้ำมันสิไหลเข้า
โดย
เนาะอ๋อต้องให้มันอยู่เกินๆไว้หน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยอืมอ่าถือว่าบ่ได้ใช้งานนะบ่เหล็กนี่บัดนี้ถือว่าได้ <laughs>
น่าจะหมดแล้ว
เออเพราะว่ามัน
มีแต่ไว้แบบเทพื้นแหละ
เราก็เอาเอานี่ใช้ได้คือกันเด้เนาะน้องเนาะ
โดยเพราะว่าเราเรามีเหล็กวางเทพื้นเราหักเหล็กเนี่ยเราจะเสียบ
อ๋อได้ใช้ก็บ่หลายดอกเนาะ
ทับเหล็ก โดยใช้ก็บ่หลายดอก
อ่าอันนี้ก็ประมาณก้อหนึ่งก็พอแล้วตัวเก่าก็มีอยู่น่ะตัวเก่าน่ะ
ตัวเก่าพอแต่ห้องเดียว
บ่
โดย
อ่าบ่กันคือว่าซื้อมาเพิ่มก็ก้อเดียวก็แม่นพอ
โดยก่อเดียวก็พอ
อ่า แต่ว่าเราซื้อมาเพิ่มอะนะเหล็กก้อนหนึ่ง เอาก้อนหนึ่งมาใส่ก็แม่นพอเหลืออีกบัดนี้นะ <laughs> แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกมันก็เพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดมาเป็นก้อก้อนหนึ่งมันมีอยู่ยี่สิบเมตรพู้นบ่จ๊ะ
โดย
อ่าประมาณยี่สิบเมตรพู้นใดหลายเติบอยู่บัดเราพึ่งออกมันก็หลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ยบ่าวตัวนี้น่ะเอามาตอนใดบ่บ่ได้แม่นบ่าวสั่งมาเดะเนาะหรือว่าใดๆแม่นบ่
อืม
แม่นอยู่บ่
ตัวใด
ตัวทุนก่อนน่ะ
เอาชุดก่อนมาเทเกินใหญ่
แม่นน่ะเนาะ
โดย
บ่าวแล้วว่าสั่งมาบ่
ให้พูดให้น้องก็บ่จื่อ
เอาแหละลืมแล้วบัดนี้
โดย
<laughs> แม่นเด้พี่น้องบ่แซ่นเนาะเป็นคนสั่งมาแต่ว่าก่อนบ่าวเข้ามาน่ะยังบ่ได้เทพื้นเด้เนาะแม่นบ่เนาะ
โดย
หรือว่าซื้อมาก่อนน่ะบ่ลืมเลยพี่น้องเอ้ยบ่แซนก็ได้
จำบ่ได้
<laughs> เฮ็ดเองลืมเองพี่น้องเอ้ยเนาะ <coughs> ว้าช่วงนี้ก็เป็นหวัดนะพี่น้องเอ้ยเนาะบ่กำลังเริ่มไข้แน่หมาดคออยู่ตลอดพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้เอานี่ออกก็แปลนแล้วบัดนี้เนาะถ้าว่าท่อมาก็มันปะไว้ไสเนาะ
เอาไปข้างพุ่นเลย
เอาไปข้างพุ่นเลยบ่
โดย
รถเราสิไปไล่บ่เนาะมันสิขึ้นได้บ่นี่
โอ้ย ให้เพิ่นหามไป
ให้เพิ่นหาไปเลย
โดย
อ๋อเพิ่นสิหาไปให้เราอยู่บ่ล่ะบัดนี้ย้านเพิ่นเอาลงบ่ม่อเด้เพิ่นว่าว่าย้านเพิ่นบ่เอาไปให้เราฮอดพุ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
มันจะถอยเข้าไปได้ไหน
เออมันกิ้งไปได้บ่
กินได้แต่แค่เพิ่นสิรับประกันว่ามันมันแตก
อย่ามันแตกเด้เนาะ
มันแตกเอาเพิ่นรับประกันบ่
<laughs> เออบ่คันพื้นที่มันเรียบก็มันก็กิ้งได้อ่ามันมีดินแห่ดินหยังซี้นะมันก็สิแตกไวปานนั้นบ่เนาะกิ้งเอา
มันก็บ่แตกไวดอก
เนาะมันก็แข็งอยู่เวาะเห็นว่าก็ได้อ่าบัดยามเพิ่นนั่นเฮ็ดแข็งไว้เด้ซะเนาะ <laughs> สิไปแตกง่ายแตกหลายเห็นว่าก็ได้ <laughs> อ่าเพิ่นก่อนบางเทื่อเพิ่นคนเพิ่นมาหลายก็ให้เพิ่นย่อไปเลย
โดยย่อไป
แต่ว่าคนเพิ่นบ่หลายก็ก็เอาไว้หม้องม่อๆแล้วก็บัดเราสิเอาลงก็คนเราก็หลายคือกันแล้วก็เราก็บัดเราผู้มาเฮ็ดนั่นแหละแล้วก็ย่อไปเลยบัดนี้
ข้าง โดย
หาวิธีไปหั้นแหละย้านรถนั่นแหละมันสิจ้อเด้นี่อืมแห่ก็ยังหลายพอดีเลยแหละบัดเทพื้นเทหยังนี่ก็พอดีเลยเนาะ
โดย
อ่าแต่ว่าทรายนี่ก็สิเอามารถหนึ่งก่อนน้องเอ้ย
โดย
เอามารถหนึ่งก่อนเพราะว่าเราเทก่อนเด้จั่งได้โบกได้หยังก็
โดยเทก่อน
อ่าห้องน้ำก็พู้นแหละขุดทางว่าว่าพู้นแหละทางมันแหลดๆเนาะ
โดย
ช่วงไหนมันแหลดแล้วเราจั่งค่อยขุดบัดนี้ทางช่างเพิ่นมาขุดเอาถือว่าลึกเติบอยู่เดะอ่ามื้อนี้ฝนบ่ตกมื้อนี้พี่น้องเอ้ยแต่ไคแน่บ่ตกมื้อหนึ่งก็สมมื้อหนึ่งโลดเดะมันก็
อืม
มั่งโลดเนาะ
โดย
บัดเพิ่นเพิ่นถอยมาได้สิยากเด้นี่เนาะ เผื่อเพิ่นเอาขึ้นมาแล้วเพิ่นอวยหน้าเพิ่นก่อนแล้วก็จั่ง
หอยเพิ่นก็ได้เพราะว่า
เนาะ
ที่มันกว้างอยู่
อืมแต่ว่าหม้องทางตัวหน้าบ้านน้องดาวนี่แฮงอีหลีพี่น้องเอ้ยเอาท่อมาใส่เนาะแล้วก็ถมดินลงไปมันจั่งสิไปสะดวกเดะ
โดย โดย
อ่าคำคำบ่เฮ็ดแบบนั้นเดียวนี่มันสิยากตลอดเบิ่งนี่ต้องเอาท่อสิใหญ่ประมาณส่ำนี่เอาปากส่ำนี่ส่ำกระถังนี่เนาะ
โดย
เอาวางใส่นี่มันต้องท่อได้จั่งได้เนาะเนาะ
โดยถอดใส่
แต่ว่าเราสิถมนี่มันส่ำป้านผายป้านน้ำไว้เด้เนาะ
โดย
<laughs> เอามาใส่ท่อไว้นี่พู้นยามแล้งพู้นจั่งเฮ็ดได้นี่มันสิสะดวกกว่ากันเราเฮ็ดเฉพาะหน้าบ้านเราเองซื่อๆนะ
โดย
แปลงเพราะว่ามันขึ้นสะดวกเราเองนี่แหละนี่เราต้องเอาท่อใส่ประมาณสักสี่สี่หรือว่าห้าให้มันกลายไปไกลว่าเพิ่นก็มีเงินว่าพี่น้องเอ้ยเนาะเว้า
โดย
สมมุติซื่อๆได้อันนี้นะ
โดย
<laughs> คันว่าบ่มีก็เอาไปตามอ่าไปตามมันแบบซี้แหละเนาะน้องเนาะ
โดย
เออขึ้นไปตามมันมันเป็นนี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่าสมมุติว่าเจ้าสมมุติว่าเฮ็ดประตูนี่สมมุติว่าเฮ็ดประตูนี่มันพื้นที่มันบ่นั่นก็รถใหญ่ก็เข้ายากคือเก่าเนาะ
โดย
หรือว่ารถน้อยรถใหญ่เราอะนะมันก็สิเป็นวักเด้บัดนี้ต้องเอาลิ้นเอาหยังมาใส่เพราะว่าทางมันเป็นโศกแรงพี่น้องเอ้ยหากท่ออยู่ร้านเราก็มีแหละมีหลายอยู่ใหญ่กว่านี้ก็หรือว่าน้อยกว่าลงกว่านี้ก็มี
โดย
พอจักสี่ห้าท่อนหนึ่งโปะวางยาวลงไปเลยนี่ก็เราต้องปรับซะก่อนเนาะ <coughs> เราแปลงก่อนแล้วก็เอาดินมาถมเนินๆไปเลยก็ได้โอ้จอดรถไว้หั้นบาดเสียวได้พี่น้องเนาะโอ้ยเคยเห็นสะบุญเทื่อหนึ่งได้อยู่หั้นเนาะ <laughs> รถไถรถไถว่าซั่นโอ้ยดีโทรบ่เข้าไปเลิกพี่น้องเนาะ <laughs> เพิ่นจอดอยู่ไสก่อนน้องแต่ก่อนน่ะ
จอดอันนี้
จอดจอดอยู่หม้องนี้บ่ทางเดียวหม้องนี้บ่
โดยทางเดียว
เอ่อ
แต่กี้มันมีร่มมิกเด้มันเป็นร่ม
อ๋อมันอยู่นี่เนาะ
โดยมาแล้ว
ผมมีเพิ่นจอดอยู่นี้เพิ่นโค้งมาพุ่นแล้วใส่กันเลยบัดนี้
โดย โดย
<laughs> อ่าจักสิมาจักโมงแหละพี่น้องเอ้ยรอเบิ่งก่อนก็มาสั่งเพิ่นค่ำกับถึกประสบเพิ่นผู้ขับรถยกน่ะเพิ่นบ่อยู่เด้
โดย
อ่าเพิ่นบ่อยู่เรือนพอดีเพิ่นลงสวรรค์มีแต่ว่าท่าเบิ่งก่อนนั่นแหละเนาะเอ้ย
โดย
ท่าให้เพิ่นมาก่อนเนาะแล้วจั่งเบิ่งนำกันใหม่อีกพี่น้องเอ้ยอ่าอ่าเก็บเมี้ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วบัดนี้เนาะเพราะว่าเริ่มสิบ่ได้ใช้ได้ไม้นั่นนี่เนาะเนาะใช้ก็เอาไว้บองข้างเล็กน้อยๆแหล้วเนาะ
โดย
ก็บ่ค่อยได้ปานใดดอกบัดนี้สิไคแหน่บัดนี้ หญ้ารกเลยพี่น้องเอ้ย เอางัวเข้ามาเนี่ยหัวเรียบร้อยเบิดเลยนี่เนาะ
โดย
<laughs> หัวจะไข่ปลูกแต่เฮิงบ่ได้ใช่นะ
โอ้กระโดดนะ
อืม ปลูกแต่โดนเลยเนาะ แปลนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะมารอบนี้น้องดาวเพิ่น เก็บกวาดเนาะเมี้ยนเป็นระบบระเบียบพี่น้องเอ้ย และบัดแล้วว่าอย่างนี้ก็เฮาเมี้ยนให้ให้เป็นสะอาดกว่านี้แหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอันนี้เฮาก็ยังอยู่ในขั้นตอน ที่ว่าทาง เราดำเนินการเฮ็ดอยู่ เออเดี๋ยวพอดีแหละสั่งท่อสั่งหยังมาแล้วแล้วก็จั่งใดก็ บ่าวสิสั่งแร่สั่งสั่งทรายมาก่อนเด้อ
โดย
อ่าท่อมาแล้วก็บ่าวแสนสิสั่ง ทรายมาไว้ให้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่าสั่งทรายมาไว้ให้แล้วก็ก็มาเบิ่งเงินก่อนแล้วก็สิซื้อปูนมาเพิ่มให้ ถ้าว่ามีปูนมีหยังก็เริ่มเทได้แล้วเนาะน้องเนาะ
โดย
อ่าว่าสิเฮ็ดหยังก่อนหั้นนะก็คือว่า ทางช่างเพิ่นก็อยากได้เงิน อยากได้เงินอัน จ้างคนมาช่วยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เพิ่นขุดห้องน้ำเพิ่นขุดเพิ่นอยากได้เงินเลยเด้
อืม อืมแบบว่าผู้มาช่วยเวียกหั้นแหละเนาะ
โดย
ผู้มาช่วยเวียกน่ะเพิ่นเพิ่นอยากได้เงินเลยเนาะ
โดย
โอ้ โดยโดยโดย เอาเดี๋ยวจั่งว่ากันพี่น้องเอ้ยน้องเด้อ
โดย
โดยเดี๋ยวเฮาอั่น เพราะว่า อ่าตัวค่าสร้างนี่เป็นเป็นงบของเป็นค่าสร้างของทางทางแม่จันเนาะ
โดย
อ่าหรือว่างบค่าจ้าง จ้างค่า สร้าง ก่อเรือนครัวหรือว่ากับห้องน้ำซี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแม่หยังนะเพิ่นเคยเว้าสู่ฟังอยู่ อ่าเพราะว่าบ่ได้แม่นเงินแม่จันเลยหรอกเนาะค่าสร้างน่ะ
โดย บ่แม่นเงินแม่จันนะ
อ่า
เงินแม่หยัง บ่ได้ลืม
เดี๋ยวเบิ่งก่อน บ่แหละพี่น้องเอ้ยมื้อจ่ายเงินพุ่นแหละเนาะเดี๋ยวสิบอกชื่อเพิ่นอีกเทื่อหนึ่ง <laughs> เพิ่นก็ช่วยมาค่าสร้างเรือนครัวแหละพี่น้องเอ้ย อ่าถือว่าเริ่ม เห็นความคืบหน้าไปเรื่อยๆเอื้อน้องดาว อันนี้สร้างเพิ่น พักก่อนพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าเพิ่นมาลุยก็เพิ่นอยากลุยอั่น ขุดเริ่มขุดห้องน้ำก่อนเนาะน้องเนาะ
โดย
ขุดห้องน้ำห้องหยังแล้วแล้วก็เอาลงเอาหยังไว้แล้วก็มีแต่ขึ้นมาเฮ็ดอยู่แถวเทิงแล้วก็แม่นแล้วเลยบัดนี้เนาะ
โดย
อืม เอาโอเคเดี๋ยวถ้าทางอันท่อมาเราจั่งว่ากันใหม่อีกพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าเพิ่นมาก่อน แป๊บหนึ่งพี่น้องเอ้ย